โอ้ยอีหล่า ขับรถจั่งใดนี่ คือบ่ระวังแหน่ แล้วมากับไผนี่ คือมาขับรถผู้เดียว แม่ไปไส
แม่หนูมาอยู่จ้าแม่หนูนั่งอยู่พูน
คันซั้น ไปติล่ะอีหล่า อ้ายสิพาอีหล่าไปหาแม่ มา มากับอ้าย
แม่
แป้งหอม เจ้าเป็นไผนี่ เจ้าคือได้มากับลูกข่อย เจ้าได้เฮ็ดอิหยังลูกข่อยอยู่บ่นี่ เจ้าลงไหนอยู่บ่ลูก
โอ้ย เจ้าก็ได้ เป็นแม่ภาษาอิหยัง เล่นแต่โทรศัพท์ ปล่อยให้ลูกไปขี่รถเล่นคนเดียว เป็นแม่แบบนี้ มันบ่ดีเลยเดะครับ
เจ้าสิมาอยากหยังนำข่อย ข่อยสิเล่นโทรศัพท์หรือเล่นอีหยังมันก็เรื่องของข่อย ส่วนลูกข่อย มันก็เล่นของมันอยู่ดีๆ เจ้าสิมายุ่งอีหยังนำ
โอ้ย เว้าแนวนี้ ข้อยก็บ่อยากยุ่งกับเจ้าดอก คราวหน้าคราวหลังอะ อย่าสิเล่นแต่โทรศัพท์หลาย ให้สนใจลูกเจ้าแหน่ แถวนี้ มันอันตราย
เจ้าบ่ต้องมาเตือนข่อยดอก ข่อยดูแลลูกข่อยดีแล้ว แป้งหอมบ่ต้องไปฟังมันเด้อลูก หนาคือโจรนี่ ไปไปไปเล่นต่อไป
หวัดดีจ้า
สวัสดีจ้ะ
นั่งนำได้บ่จ๊ะ อืม เด็กน้อยเสื้อสีชมพูคนนั้น แม่นลูกเจ้าอยู่บ่
แม่นจ้ะ
ท่าทางเป็นตาขับรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าเก่งเนาะ จักปีละนั่น
8 ปีกว่าละจ้ะ
8 ปีนี่เป็นตาดื้อแรงเนาะวัยส่ำนี้ ว่าแต่เจ้าปล่อยให้ลูกเจ้าไปเล่นคนเดียวไกลไกลแนวนี้ เจ้าบ่เป็นห่วงลูกเจ้าบ่
โอ๊ย มันบ่เป็นหยังดอกจ้า ข่อยก็พามันมาเล่นอยู่นี่ดู๋ล่ะ ว่าแต่เจ้าเป็นไผนี่ ข่อยคือบ่เคยเห็นหน้าเจ้าอยู่แถวนี้เลย
อ๋อ พอดีว่าข้อยเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะจ้า
อืม
แม่แม่ซอยแป้งหอมแน่
หุบปากเดี๋ยวนี้
บรรยากาศหมู่บ้านนี่ดีเนาะค่ะ เงียบสงบ ร่มรื่น ความปลอดภัยก็น่าสิดีนำแม่นบ่คะ
ค่ะ
เอ๊ ว่าแต่ลูกเจ้าหายไปไสล่ะนี่
โอ๊ย มันก็อยู่แถวนี้ล่ะจ้า ข่อยพามันมาเล่นแถวนี้ดู๋อยู่ มันไปเล่นไส เดี๋ยวมันก็กลับมาเองดอก มันจำทางเมือบ้านมันได้อยู่
อืม มันเป็นจั่งซั้นอีหลีบ่ คันซั้นข้อยขอตัวก่อนเด้อ ข้อยบ่กวนแล้วล่ะ
แม่แม่ซอยหนูแน่โอ้ย
หุบปากเดี๋ยวนี้นะถ้าบ่หุบปากนี่ก็ตบเอาซะดอก
โอ้ยเจ็บเจ็บปล่อยหนู
หุบปากเดี๋ยวนี้
หนูอยากกลับบ้าน
สิไม่อยากกลับบ้านนี่หยัง อยู่ซื่อๆแล้วก็หุบปาก ฮัลโหล ได้ตัวเด็กหน่อยแล้ว ฝากมาตอนนี้ด่วน หุบปากไปเลยนะ
อ่าเข้าใจแล้ว
ได้โตมันแล้วก็เอาฝากมันไปแม่
ไป วันนี้
เดี๋ยวก่อน สิไปไส
แล้วมึงเป็นไผนี่มาขวางทางพวกกูสองคนเฮ็ดหยัง
ข่อยเป็นไผมาแต่ไสพวกเจ้าบ่ต้องฮู้ดอก แล้วพวกเจ้าเป็นบ้าอีหยังคือมาจับเด็กน้อยมาแบบนี้
จับได้หน่อยอีหยังเว้าเรื่องอีหยังนี่บ่เห็นสิฮู้เรื่องเลย
เฮ้ย แล้วมึงเป็นไผวะมายุ่งเอียงเรื่องครอบครัวคนอื่น มึงบ่เห็นบ่ว่าพ่อแม่ลูกเขามาเดินเล่นกัน
อีหลีติ ลูกพวกเจ้าสองคนติ แต่ว่าวังหันน่ะ ข้อยก็ยังเห็นเด็กน้อยคนนี้ นั่งอยู่กับแม่เขาอยู่หม้องพุ่นเดะ แล้วเด็กน้อยคนนี้ มาอยู่นำเจ้าสองคนได้จั่งใด ตอบบ่ได้ติ หรือว่า พวกเจ้าสองคน กำลังสิลักพาตัวเด็กน้อยแม่นบ่
แล้วมึงสิเป็นหยัง มึงอยากยุ่งเรื่องคนอื่นหลายแม่นบ่ ได้ ฮ้าวจัดการมัน
เตาจับมัน
เป็นยังไงล่ะมึง มักยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาดีหลาย
สิไปไสมานี่ โอ๊ย
นั่งลง ฮัลโหลครับจ่า ผมผู้กองเตือนนะครับ ตอนนี้ ผมจับแก๊งลักพาตัวเด็กน้อยได้ครับ ให้จ่าฟ้าวมาตอนนี้เลยครับ เดี๋ยวผมสิส่งพิกัดไปให้ ครับผม
หุยเสื้อผ้าคืองามแท้ เฮ้ย ออกคอลเลกชันใหม่ยังวะ เฮ้ยกระเป๋าก็น่าสน
แม่แบม แม่แบม
แป้งหอม แป้งหอมเป็นอีหยังลูก เป็นหยังคือกระเซาะกระเซิงแนวนี้ให้เฮ็ดอีหยังลูกอยู่บ่บอกแม่มา นี่เจ้าอีกละบ่ เจ้าเฮ็ดอีหยังลูกข่อย
บ่ได้ครับ เจ้ากำลังเข้าใจผิดอยู่ ผมผู้กองเตอร์ ตอนนี้ ผมกำลังทำภารกิจ สืบหาแก๊งลักพาตัวเด็กน้อยอยู่ แล้วเมื่อกี้ ลูกคุณ ก็ถูกแก๊งลักพาตัวจับไป ดีนะที่ผมซอยไว้ทัน คันว่าซั่น ลูกเจ้านี่แย่แน่นอน
แป้งหอม แม่ขอโทษนะลูก ต่อไปนี้แม่จะดูแลหนูให้ดีๆ ขอบคุณคุณตำรวจหลายๆด้วยค่ะ ถ้าบ่ได้คุณตำรวจมาซอย ลูกฉันต้องแย่แน่ๆเลย
ครับ มันบ่เป็นหยังดอกครับ มันเป็นหน้าที่ของผม ต่อไปนี้คุณก็ดูแลลูกคุณดีๆเด้อครับ อย่าสิปล่อยปละละเลยไปแนวนี้ ที่สำคัญก็อย่ามัวเล่นแต่โทรศัพท์จนบ่เบิ่งลูกเบิ่งเต้า